สวัสดีล่ะกาทักทายเด้อนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่อำนาจเจริญฮอลซิ่งทางด้าน YouTube อีกคือเก่าคือหลังนะครับ โอ้นะครับห่างหายกันไปโดนนะครับ พี่น้องครับ สามเดือนสี่เดือนเต็มๆนะครับ ที่บ่ได้ลงคลิปนะครับ ที่บ่ได้ถ่ายคลิป YouTube นะครับ พี่น้องครับโอ้ยากงานครับพี่น้อง เมื่อนี้โอกาสดีนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Sumitomo เอ็น เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ ห้า นะครับ เป็นรถเสียแพทย์นะครับ มาประท่านตอนเพื่อลมกอไผ่นะครับ พี่น้องครับกอไผ่ลมเรียบร้อยแล้วพุ่นนะครับ อยู่ให้หน้าพุ่นนะครับ ตอนนี้เป็นการแต่งขั้นนะครับ อยู่กับอาจารย์เต้ยคนบังคับ control นะครับ เป็นคนบังคับ control เจ้า Sumitomo <laughs> เป็นคนบังคับ control เจ้า Sumitomo เอ็น เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ ห้า นะครับ โดดเสียแพทย์ครับ โอ้บังเสาไฟนะครับพี่น้องท่านนี้ ตะเวนใกล้จะตกดินแล้วนะครับ โอ้บุงกี้รวมแห้ง บูสลักอัดไปเบิดแล้วนะครับบุงกี้ โบกมือบายบายแล้วนะครับ โอ้ยรวมคักรวมคักบุงกี้ เป็นการแต่งขั้นนะครับ
เอาละกะยามันนั่น งานก็หุ่นรอด เออเอาตั้งแต่โกกันนั่นออกกะยา เอาตั้งแต่โกกันเปียยันละ
เอาออกเอา
โกเปียอู้ฮอดคนผุด
เอาออกไว้ไอ้กกนั่น
ต้นบ่ต้องมันดอกตรงมันนี่เพิ่นเฮ็ดไว้เองเพิ่น
พอแล้วพอแล้วเพชรผุนเลยแล้วว่าเพชรผุนเลย เพชรผุนเลยพอแล้วแล้วว่านี่
เป็นห้องนะเขาจะโต๊ะกับการแม่เขาไม่ได้เขามาเห็นเขาตัว
พ่อนะพ่อนะพ่อนะ โอ้ยมาบอกแล้วเนี่ย พอแล้วพอแล้วย้ายไปแต่งหุ่นรถ
เอาแต่เขาใหญ่ต้นนั่นออกยาออก อ้าห่วย
สำหรับ Sumitomo เอฟ ห้า นี่น่าสิเป็นคันที่สองนะครับที่ได้ถ่ายนะครับพี่น้องครับ คันแรกนี่ว่าถ้าจำไม่ผิดน่าสิได้ถ่ายน้องสางใหญ่ด้วยนะครับ นี่เป็นคันที่สองนะครับสำหรับ ในช่อง นะครับคันที่สองครับที่มีโอกาสได้ถ่ายนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นและก็อีกหนึ่งค่ายนะครับพี่น้องครับที่คนได้ รับความนิยมนะครับได้รับความนิยมใส่ลายนะครับพี่น้องได้ รับความนิยมชมชอบหลายนะครับสำหรับ Sumitomo นะครับ เร็วแรงนะครับ ประหยัดพร้อมนะครับพี่น้อง เอฟ ห้า นี้ใช้เป็นเครื่อง Isuzu สี่ เอช เค หนึ่ง นะครับ ส่วนเรื่องราวของทางด้านกำลังแรงมานี่ บอเป็นที่แน่ใจนะครับบอบอกล้าบอกพี่น้องดอกนะครับ เสียงนิ่มแห้งนะครับพี่น้องครับเสียงนิ่มขนาดเลยนะครับ เป็นการล้มกอไผ่นะครับล้มกอไผ่ลากาเคี้ยยิงน้ำขังกันแท้นะครับ โอ้ ภาพอาจสีสั้นแน่เด้อนะครับพี่น้องครับขอประทานพี่น้องหลายๆนะครับขอประทานอภัยพี่น้องนำเด้อนะครับ ขอพันว่ากันนะครับพี่น้องครับ โอ้ยมุงกี้รวมแห้งครับพี่น้องเอ้ย ว่าแม่งไก่สิเหี้ยทีมระบ่หัน <laughs> ไปขุดดินบัดสิขึ้นมาแต่บูมเนี่ยเนาะขึ้นมาแต่แขนมุงกี้บ่ขึ้นมาเด้เนาะโอ้ยตานายครับเด้อเว้ย รถคันนี้น่าจะอยู่กับเสียแพทย์ได้สี่ปีแล้วนะครับสามสี่ปีนี่แหละนะครับ ซื้อรถมือสองมานะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตอนนั้นไปดาวประมาณสักสี่แสนนะครับรถคันนี้นะครับ ส่วนชั่วโมงนะครับชั่วโมงการทำงานนี่จำไม่ได้นะครับพี่น้อง มาอยู่กับเสียแพทย์นี่สามสามหรือสี่ปีนี่แหละนะครับ เท่าที่จำได้นะนะครับ ช่วงล่างนี่ไปหมดแล้วนะครับช่วงล่าง บูทไม่เหลือสักตัวเลยนะครับบูทนี่ บูทแตกไว้แล้วครับ ตอนนี้เอวก็เริ่มมีปัญหาแล้วครับเอวนี่เอวเริ่มมีปัญหาอีกแล้วนะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยฝุ่นนะครับขี้ฝุ่นหลายคักครับพี่น้องครับ เอ้ากลุ่มตักใหม่ เอาละพ่อหนาเอาละย่างย่างไปเห็นเล่าก่อนหุ่นหุ่นกกเปื่อยหุ่น บูมอาร์มยังสวยเหมือนเดิมนะครับ แอร์ก็ตายครับพี่น้องครับโอ้ย <laughs> ยิ้มนะยิ้มนะโซเฟอร์ยิ้มนะ <laughs> เอาละเอาละ เอาพุ่นให้พ่อรอดพุ่น ไปครับพี่น้อง งานน้ำกลนไปนี่แหละนะครับตามตูดไปติดๆเลยนะครับ โอ้ย ยางทั้งกันแท้เฮ็ดใหม่ครับพี่น้องโอ้ยมันละคู่คู่คะคะครับ โอ้ยเขียดแขวดิ เสียงโซ่ <laughs> โอ้ยจะไปขาดทีมอยู่ไสนอนี่นอ โอ้ย ถึงกับเสียวฟันเลยทีเดียวนะครับ บุงกี้กับพ่อบุงกี้นะครับเสียงโซกับพ่อโซโอ้ย เอียดอาดเอียดอาดนะครับ ไม่อย่างน้อ ไปบอกแล้วเนี่ยว่าแถวนี้พ่อแล้ว บอกแล้วเนี่ยแถวนี้พ่อแล้วว่าเราเพชรถุนรถแล้วว่า หนู มีหนูบ่ ห่วยทางในหนาว่ามีหนูครับพี่น้องครับ มาชมว่าจะมีตัวไหม มันมีขวยบ่อย มีขวยบ่ โอ้กระแทกขึ้นไหมครับพี่น้องนี่กระแทกเกาขึ้นมาหันนี้ครับมันละคุขาด้วยครับพี่น้องครับ ภาพอาทิสัน แน่เด้อนะครับพี่น้องขอประทานพี่น้อง หลายๆนะครับ อาจจะเบื้องบ่สะดวกตานะครับ มันเป็นคลองนะครับนี่เป็นคลองนะครับนี่ เป็นคลองเป็นห้วยครับเป็นห้วยหน่อยครับ เจรจายังอีกเนาะเนาะ ไปแล้วครับบัดนี้ไปใส่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยบุงกี้พี่น้องเอ้ยตอนซ่อนคักสีเฮียทีมละ <laughs> โอ้ยอาพี่น้องอำลาพาจากกันไปซะก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ บ่มีหยังหลายมากมายนะครับพี่น้องคือเก่านั่นแหละพาพี่น้องเบิ่งไมโครคือเก่านะครับ ไปแล้วครับให้เพิ่นไปเฮ็ดงานซะก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาบอกกันคลิปหน้านะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับพี่น้องขออภัยประทานอภัยพี่น้องหลายๆเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนนะครับใครที่เขาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้อนะครับ อำนาจเจริญหกล้อซิ่งนะครับทางด้าน YouTube นะฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์น้ำเนี่ยนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ ลาพี่น้องไปซะก่อนนะครับ สวัสดีครับ